เมื่อณเดชน์ คุกิมิยะโพสต์หวานถึงหวานใจสาวญาญ่า อุรัสยาจนฝ่ายหญิงเข้ามาคอมเมนต์ถามแบบนี้ เจอคำตอบเข้าไปฟินหนักมาก เป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราที่พัฒนาจากคู่จิ้นจนกลายมาเป็นหวานใจในชีวิตจริงสำหรับพระเอกนางเอกซุปตาอย่างณเดชน์ คุกิมิยะและสาวญาญ่า อุรัสยาที่เวลาจะโพสต์หากันทีไร ก็เป็นอันทำให้แฟนคลับใจเต้นทุกที และล่าสุดแฟนคลับณเดชน์ญาญ่าเป็นอันต้องฟินจิกหมอนกันอีกครั้ง เมื่อทั้งสองคอมเมนต์หยอดหวานกันแบบนี้ โดยในวันที่ 10 ธันวาคม หนุ่มณเดชน์ได้โพสต์ภาพคู่กับสาวญาญ่าที่มองตากันหวานเชื่อมริมทะเลในบรรยากาศสุดโรแมนติกกับพระอาทิตย์ที่อยู่เบื้องหลัง มากับแคปชั่นว่า Just thinking about those times with joy หรือแปลว่า แค่คิดถึงช่วงเวลาแบบนี้ด้วยความสุข ทางด้านสาวญาญ่าก็ไม่รอช้า รีบเข้ามาแซวในคอมเมนต์หวานใจว่าคิดถึงเหรอ ซึ่งหนุ่มณเดชน์ก็ตอบกลับไปชัดๆว่า คิดถึงมากๆ กลิ่นความรักหอมหวานลอยฟุ้งทั่วไอจีไปหมดแล้ว ตอนนี้โลกทั้งใบเป็นสีชมพูไปแล้วจ้า งานนี้ fcny ฟินกันหนักมากเลยล่ะค่ะ แต่คนโสดเนี่ยตายเรียบเลยนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ